และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน OverTopup เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึงเกม Four Gods on WEMIX ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ พบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ และวันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่า Four Gods on WEMIX นั่นเองครับ ซึ่งผมต้องบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยนะครับ ว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเปิดตัวมาในรูปแบบของ Play to Earn หรือว่าเกม NFT นั่นเองครับ และก็สำหรับเจ้าเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมแนว MMO Open World และที่ประเด็นสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของเจ้าเกมนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็จะสามารถนะครับฟรี PK หรือว่าฆ่าผู้เล่นเนี่ยได้ตาม map ต่างๆ ได้ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยโดนฆ่านะครับหรือว่าโดนคนอื่นเนี่ยตบนะครับจนตายเนี่ยเหรียญนะครับในส่วนของ Red Gem นะครับหรือว่าเจ้าสกุลเงินของเจ้าเกมนี้เนี่ยที่เราเนี่ยสามารถทำการแลกเป็นเหรียญ Luck Token แล้วก็เอามาแปลงเป็นเงินจริงได้เนี่ยมันเนี่ยก็จะตกจากตัวละครของเราด้วยนั่นเองครับ และสำหรับ part นี้นะครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆ ภายในตัวเกมนั่นเองครับ ว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง และถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ และระบบแรกนะครับที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการพูดถึงนะครับ หรือว่าจะมาทำการรีวิวเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของระบบสายอาชีพของเจ้าเกมนี้นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็จะมีถึง 4 คลาสสายอาชีพด้วยกันนะครับ ที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่น ซึ่งสำหรับเจ้าอาชีพแรกเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยนั่นก็คือนักดาบนั่นเองครับ และแน่นอนนะครับว่าเราเนี่ยสามารถดูในส่วนของคุณสมบัติของแต่ละสายอาชีพ ตรงมุมด้านขวามือได้เลยนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็จะทำการบ่งบอกด้วยนะครับ ว่าในส่วนของเจ้าตัวละครนี้เนี่ยมันมีค่า status ที่โดดเด่นไปทางด้านไหนบ้างนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเจ้านักดาบเนี่ยระดับความยากเนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ ส่วนพลังโจมตีและก็พละกำลังเนี่ยถือว่าโดดเด่นนั่นเองครับ ส่วนสายอาชีพต่อมาครับนั่นก็คือเจ้านักธนูนั่นเองแหละท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีๆ เห็นไหมครับ ในส่วนของค่า status เริ่มต้นของเจ้าอาชีพนี้เนี่ยเขาจะโดดเด่นในเรื่องของพลังโจมตี และก็ในส่วนของค่า status นะครับของสำหรับเจ้าอาชีพนี้ ที่เขาเนี่ยมักที่จะอัพกันนะครับ นั่นก็คือในส่วนของความว่องไวนั่นเองนะครับ ส่วนสายอาชีพต่อมาครับ อันนี้เนี่ยจะคล้ายๆเป็นตัวแท้งนะครับ หรือว่า Paladin นั่นเองแหละ ซึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้ทำการทดสอบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มันถึกมาก แต่ว่ามันเนี่ยจะมีข้อเสียในเรื่องของการเก็บเลเวลหรือว่าในการเคลียร์ quest นะครับในช่วงเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เพราะเนื่องจากที่ว่ามันถึกมากครับ damage ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเบาด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเก็บเลเวลได้ช้ากว่าสายอาชีพอื่นๆในช่วงเริ่มต้นนั่นเองครับ ส่วนสายอาชีพต่อมาครับอันนี้เนี่ยจะเป็นโลลิสาวน้อยนะครับหรือเอาง่ายๆแหละท่านผู้ชมมันก็คือเจ้านักเวทนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับค่า status โดดเด่นครับนั่นก็คือค่าพลังโจมตีในส่วนของเวทมนต์นะครับเนี่ยเห็นไหมก็สามารถดูในส่วนของคุณสมบัตินะครับของแต่ละตัวละครได้แบบคร่าวๆได้เลยเสร็จทีนี้นะครับผมต้องบอกท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยเขาจะไม่มีระบบในการตกแต่งรูปร่างโมเดลของตัวละครครับก็แค่ให้เราเนี่ยเลือกตัวละครตั้งชื่อแล้วก็กดเริ่มเล่นเกมไปได้เลยนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยพอที่จะรู้ในส่วนของระบบคลาสสายอาชีพของเจ้าเกมนี้แบบคร่าวๆแล้วนะครับก็ด้านซ้ายมือเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ quest และแน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบ auto quest ให้กับเราด้วยนั่นเองครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตครับไอ้ที่ว่ามันเป็นสมุดเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของระบบฟังก์ชันนะครับไกด์ให้กับเรานั่นเองนะครับก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากที่จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับในทางระบบก็จะทำการไกด์บอกเลยนะครับว่าเราเนี่ยต้องทำยังไงบ้างและนอกจากนั้นแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีๆเห็นไหมมันเขียนว่าการอธิบายไอเทมนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยมันเนี่ยจะเป็นระดับ rank นะครับหรือว่าระดับขั้นของอุปกรณ์นั่นเองซึ่งอุปกรณ์เนี่ยที่ว่าเป็นระดับต่ำที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระดับ D นะครับเสร็จทีนี้เนี่ยถ้าว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากที่จะอัพนะครับให้มันสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันจะเลื่อนขั้นเป็น C นะครับเนี่ยเห็นไหมมีเยอะแยะมากมายซึ่งขั้นสูงสุดของมันเนี่ยจะไม่มีระดับนะครับตรงไอเทมอันนี้เนี่ยคือแบบว่าถึงขั้นสูงสุดของอุปกรณ์นั้นๆแล้วนั่นเองครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจที่จะติดปัญหานะครับว่าพี่ครับเราเนี่ยหาอุปกรณ์ระดับ C เนี่ยได้ยังไงนะครับเพราะว่าในทางระบบมันจะมี quest นะครับให้เราเนี่ยสวมใส่ของอุปกรณ์ระดับ C 3 ชิ้นนะครับโดยวิธีการเลื่อนนะครับท่านผู้ชมก็ให้เราเนี่ยกดจิ้มไปที่ไอเทมนะครับเสร็จทีนี้เขาเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันนะครับให้เราเนี่ยเลือกแบบเยอะแยะมากมายนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่อัพระดับเลเวลเสร็จทีนี้นะครับในการอัพระดับเลเวลเนี่ยเราเนี่ยสามารถใช้นะครับเนี่ยค่าประสบการณ์นะครับเนี่ยมันจะเป็นไอเทมแบบนี้นะครับซึ่งมันเนี่ยก็จะมีเป็นเฉดสีด้วยก็จะมีสีขาวนะครับสีเขียวสีน้ำเงินและก็สีอื่นๆและนอกจากนั้นแล้วถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่มีในส่วนของค่าประสบการณ์ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ไอเทมที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้งานครับมาทำการยัดก็ได้เพื่อเป็นการเพิ่มระดับเลเวลนั่นเองนะครับซึ่งเลเวลตันเนี่ยก็คือเลเวล10นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการอัพเลยเสร็จทีนี้เนี่ยพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการอัพระดับเลเวลของมันเนี่ยจนตันแล้วมันจะขึ้นคำว่าการเลื่อนยศอุปกรณ์นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มครับเห็นไหมเสร็จทีนี้มันจะทำการอัปเกรดครับจากขั้น D ไป C นั่นเองซึ่งแน่นอนครับถ้าใครเนี่ยอยากจะสวมใส่นะครับของเป็นระดับ B ทั้งตัวก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับมันจะเหมือนกันหมดเลยเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบฟังก์ชันนะครับการอัพค่า status ด้วยซึ่งในส่วนตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการอัพในส่วนของคำแนะนำเห็นไหมสำหรับเจ้านักดาบเนี่ยเขาบอกว่า ให้เราเนี่ยอัพในส่วนของค่าพลังนะครับก็ให้เราเนี่ยอัพไปเรื่อยๆนะครับจนมันถึงจุดที่ว่าท่านผู้ชมบอกว่าเฮ้ยแม่งตัวกูแม่งมันตีแรงแล้วว่ะเสร็จทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมอยากจะบิ้วไปเล่นสายอื่นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าในช่วงเริ่มต้นผมแนะนำว่าให้อัพตามที่ระบบเนี่ยเขากำหนดซะก่อนเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครเนี่ยอยากจะลงในส่วนของ dungeon นะครับก็ทำการกดจิ้มไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งสำหรับเจ้า dungeon เลเวล24นะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมืองแร่ด้วยนะครับก็เราเนี่ยสามารถทำการขุดแร่ได้และนอกจากนั้นแล้วนะครับในส่วนของ dungeon เลเวล24เนี่ยหรือว่าเหมืองแร่เนี่ยเราเนี่ยสามารถทำการ PK กันได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำของนิดนึงนะไม่งั้นเนี่ยโดนไล่ตบยับเลยเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมลองตัวหลักและลองไปขุดดูนะครับโอ้โหโดนพี่จีไล่ตบโอ้วิ่งหนีแทบที่จะไม่ทันกันเลยทีเดียวนั่นเองครับในส่วนของระบบการ earn เหรียญอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมติดเอาไว้เป็นคลิปหน้าก่อนนะครับเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันเนี่ยก็ยังมีอีกหลายฟังก์ชันเลยนะครับเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมเก่าแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าระบบยิบย่อยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆซึ่งสำหรับเจ้าตัวละครหลักของผมอ่ะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มันปิดปรับปรุงนะครับก็เลยเข้าไม่ได้ซึ่งไอตัวหลักอ่ะมันปลดล็อกฟังก์ชันอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมสร้างเอามาใหม่นะครับเพื่อที่จะเอามารีวิวนะครับในส่วนของระบบคร่าวๆให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูนั่นเองเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตเห็นไหมสำนักการค้าขายเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าให้เดานะผมว่ามันน่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเหรียญ Red Gem นะครับเป็น Luck Token นั่นเองซึ่งมันเนี่ยจะทำการปลดล็อกตอนเลเวล50นั่นเองครับเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมเราลองไปดูในส่วนของเจ้า skill กันบ้างก็ skill เนี่ยมันจะมี skill active นะครับแล้วก็รวมไปถึง skill passive ซึ่งสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีๆเห็นไหมมันจะเป็น slot skill ตรงด้านล่างซึ่งในทางระบบจะทำการปลดล็อกตั้งแต่เลเวล15 30 40 และก็80ก็ถ้าใครเนี่ยอยากที่จะเอา skill นะครับไปลากตรงสล็อตนะครับเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่การเปลี่ยน skill นะครับเห็นไหมทีนี้มันจะเป็นสล็อตนะครับของ skill เนี่ยโผล่ขึ้นมาก็ทำการกดติดตั้งได้เลยนะครับซึ่ง skill เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายและก็ประเด็นสำคัญนะครับมันเนี่ยก็จะมีในส่วนการเปลี่ยนคลาสสายอาชีพด้วยเห็นไหมเสร็จทีนี้นะครับในส่วนของ skill passive เนี่ยเลือกอัพได้ด้วยนะเนี่ยกดจิ้มตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็ในส่วนของ skill passive เนี่ยมันจะมีการเสริมธาตุ skill ด้วยนะครับคล้ายๆเป็นการเพิ่มคุณสมบัติของ skill นั้นๆนั่นเองเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับสำหรับเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่าการล่าถอยและบุกนะครับแต่ถ้าหากเราเนี่ยกดจิ้มมาตรงด้านล่างมันก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมซึ่งเราเนี่ยสามารถนะครับทำการติดตั้งได้แค่1 skill เท่านั้นก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลือกเอาเองนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าในทางระบบเนี่ยเขาต้องการคัมภีร์ด้วยนะครับถึงจะสามารถทำการปลดล็อกได้ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยมาทำไกด์ให้เลยก็แล้วกันและก็ประเด็นสำคัญนะครับถ้าหากเราเนี่ยตีกันนะครับมันจะมีผลเอฟเฟกต์ด้วยนะครับการเพิ่มค่า XP นะครับแล้วก็เงินโกที่จะได้รับด้วยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากที่จะเก็บเลเวลไวๆนะครับก็ควรที่จะต้องตีกันด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญนะครับสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยพอเราตีบวกแตกนะครับท่านผู้ชมครับรู้สึกว่าไอเทมเนี่ยมันเนี่ยจะหายไปด้วยนะครับในส่วนของการตีบวกเนี่ยสูงสุดนะครับของสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยนั่นก็คือบวก 35 นั่นเองนะครับเนี่ยไอ้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตไอเทมครับตรงด้านขวามือนะครับมันก็จะมีคัมภีร์อยู่4ประเภทด้วยกันก็จะมีเพิ่ม rate นะครับอัตราการตีบวกเพิ่มขึ้นนะครับการแตกอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานทุกๆเกมอยู่แล้วถ้าว่าตีบวกหายนะครับแล้วเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับไอเทมเนี่ยซะส่วนใหญ่เลยนะครับในทางระบบก็จะทำการบ่งบอกด้วยนะครับว่าช่องทางการได้รับเนี่ยเราเนี่ยได้รับมาได้ยังไงนะครับแต่ว่าผมว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะติดปัญหาในเรื่องของการหาค่า EXP นะครับที่จะเอามาอัพระดับเลเวลนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมี2วิธีหลักๆนะครับที่ว่าผมเนี่ยมักที่จะเจอบ่อยๆณตอนนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยก็คือกล่องตาม map นะครับมันจะมีกล่องนะครับแอบซ่อนอยู่ด้วยตาม map ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากเจอกล่องเนี่ยก็ควรที่จะต้องไปเปิดด้วยนะครับส่วนช่องทางต่อมาเนี่ยนั่นก็คือการทำ quest นั่นเองนะครับในทางระบบก็จะทำการแจกเรื่อยๆเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็จะมีในส่วนของการ craft ด้วยนะเห็นไหมเขาก็จะแบ่งนะครับเนี่ยว่ามันเป็นเซตไอเทมนะครับของเจ้าอาชีพอะไรนะครับก็สามารถทำการกดจิ้มได้แล้วก็ไอเทมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสีฟ้านะครับสีส้มนะครับแล้วก็สีแดงนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะใช้เจ้าหินเลื่อนขั้นด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่างที่ว่าผมบอกแหละของระดับสีขาวนะครับที่ว่าทางตัวเกมให้มาในช่วงเริ่มต้นเนี่ยอย่าเพิ่งอัพให้มัน full นะครับเก็บเจ้าหินเลื่อนขั้นยศนะครับขั้น C เนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนค่อยทำของสีฟ้านั่นเองนะครับก็โดยรวมแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันและกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม